เฮ้ย อยากได้ Robux ราคาถูกใช่ไหมล่ะ นี่เลย ARC SHOP ร้านเติม Robux rate 4ถึง10 แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกด้วย ร้านดีๆอย่างเงี้ยอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยละลิงก์ใต้ล่างคลิปนะจ๊ะ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Lumberjack Legends ซึ่ง map นี้นะครับคือ map จำลองการตัดไม้สุด epic ที่จะทำให้เราได้ตัดไม้แม้กระทั่งไม่มีไม้อยู่ข้างหน้าเราก็ยังตัดแล้วก็ยังมีไม้ขึ้นมาได้เลยนะแล้วพอเดินมาข้างหน้าก็จะมี Daily Reward ที่วันแรกที่เรารับปุ๊บเราก็จะได้ไอ้ตุ๊กตาหน้าตุดและนี่คือ Blueprint เราสามารถที่จะ unlock สิ่งปลูกสร้างในอนาคตได้ต่อมาคือ shop ครับผมขายอุปกรณ์ต่างๆ ขายเงินแล้วก็ booster แต่ว่าใช้ Robux อ๋อ ไม่มี Robux อย่างนั้นเหรอ ก็ ARC SHOP สิครับ และนี่คือ Tools ที่นี่นะครับเป็นที่สำหรับการซื้ออุปกรณ์ในการตัดไม้ทำให้มัน epic ขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นที่ sell นะครับ เราที่สามารถที่จะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถที่ตัดอากาศแล้วก็เอาอากาศไปขายได้นะครับผมเราก็จะได้เงินสุดยอดมาก แต่แบบนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเราไม่จำเป็นต้องโดดขึ้นไปข้างบนเหมือนกับ Ninja Legends เราเพียงแค่ได้เงินและปลดล็อกไปข้างหน้าหลังจากนั้นก็เข้าประตู warp เพื่อย้าย map แค่นั้นก็ได้แล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมก็เล็งเห็นว่าเรานี่ควรจะเอากระเป๋าแบบอย่างแรกเลยก็ว่าได้นะครับผมขออนุญาตเอากระเป๋าสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับป่ะโอเค แค่นี้เราก็จะตัดได้แบบทีละ3อันสุด epic แล้วก็กระเป๋าที่เต็ม100และนี่นะครับก็คือขวานอันที่2นะครับ ที่เราสามารถฟันได้ทีละ3ที่ผมเพิ่งเห็นว่าหัวเรามัน ช่างมันเถอะครับ คนครับผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่มาเล่นเกมนี้เนี่ยอยากจะเล่นเร็วๆเนี่ย ไม่ต้องมาฟันอากาศนะครับ ต้นไม้ไหมครับ ให้เราไปตีนะ มันจะได้ไม้แบบขั้น epic ดูสิ ต้นเดียวเราเต็มกระเป๋าแล้วอะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมสามารถ unlock ประตู 1,000 ได้แล้ว unlock ไปเลยแล้ว ว่า ผมเหมือนว่าจะมีparkour เล็กๆน้อยๆให้เราเล่นด้วยเนี่ย ยอดไปเลย ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราออกจากเมืองไฟเออร์วิลล่าแล้วครับผม ตอนนี้เรามาที่เมืองน้ำแข็งสุดอันสาแล้วนะครับผมด้วยการกระโดด parkour ที่ระยะทางค่อนข้างจะไกลพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยพอมาถึงนะครับก็จะมี Daily Reward อยู่ใน map นี้ให้เรารับเหมือนกันนะครับ ว้าวได้ 62,000 เลยเหรอ เยอะจัดเลยนะครับเนี่ยเราก็ได้ bandage นะครับเอ้ยได้เบสค่อนข้างเยอะมันจะเป็นโมไซค์ว้าวเกมนี้มีโมไซค์ด้วยนี่นาไม่เอาเรื่องเลยนะครับเนี่ยผมชอบมากเลยอะเกมนี้อ๋อนี่ไงเมาส์แล้วก็ เอา ปึ๊บเฮ้ยทุกคนเราก็จะมีรถมาแล้วว่ะโอ้เกมโคตรดีเกมมีรถด้วยอ่ะตอนนี้ครับผมก็ปลดล็อกเลื่อยไฟเลื่อยลาวามาอีกอันหนึ่งครับก็เคาะได้ทีหนึ่ง68อ่ะนะ ถ้าเราเคาะต้นไม้ธรรมดานะจะได้ประมาณ10โอ้โหเต็มเลยเอาว่างั้นเดี๋ยวผมขอฟาร์มไปประมาณหนึ่งก็เดี๋ยวผมกลับมาแล้วกันนะครับทุกคน ครับตอนนี้ผมก็ เปิดแผนที่ใหม่ได้แล้วนะครับผมคิดว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะมันเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ไม่อยากจะเล่นนานนะครับอยากจะไปเล่นแบบ ส่วนตัวนิดนึงนะครับโอเคปะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว กันคลิปหน้าดีกว่านะครับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเกมค่อนข้างจะดีเลยก็ว่าได้ เป็นคลิปสั้นๆนะที่ผมมาเล่นเกมนี้ซึ่งผมประทับใจมากๆผมขอไปเล่นหลังไมค์ดีกว่านะครับโคตรชอบเลยกันบ๊ายบาย see you again next time ครับผม บาย